แขวนพระอีหยัง
เอ่อ
หลอนมาได้จังได
แขวนถ้าแต่เอาความเชื่อเนาะค่ะ ที่มีมีพระที่อยู่ในตัวเฮากะ หลวงพ่อปู่วัดโกรกกรากจังหวัดสมุทรสาคร ค่ะ คือคันแม่เว่าเรื่องพ่อหลอด มันก็เหมือนแม่กลับมาวนลูปลูปเดิมเนาะแต่ก็ฝันถึงท่านตลอด วันนั้นเป็นวันที่ไม่รู้ว่าเราจะบอกว่า เป็นลางหรือเปล่า อ่า แม่คุยกับโชเฟอร์ว่า เนี่ย เบอร์โทรของพ่อหลอดนะแม่ควรลบได้แล้วนะ แล้วแม่ก็ลบวันนั้นเลยนะ กับน้องจักรจันทร์ค่ะที่เพิ่นจากเข้าไปค่ะ เพราะว่า แม่บอกว่าเอาไว้กะบ่ได้โทรหาเราดอก ก็เป็นวันนั้นที่เราลบเบอร์โทรของพ่อหลอดเลย
ลบปุ๊บแล้วเกิด
ค่ะ ใช่เกิดอุบัติเหตุเลยอ่าแม่มีความเชื่อว่าพ่อหลอดก็ยังอยู่ข้างๆแม่แหละ ท่านไม่ไปไหน
ยังฝันไหมคะว่า
ฝันตลอดค่ะ ฝันตลอด
ฝันว่าพ่อ
ฝันว่าพ่อตามที่จะเอาแม่ไปอยู่ ฝันตลอดค่ะ ก็ยื้อกัน ท่านก็อ่าจะเอาแม่ไปก็ยื้อกัน แม่บอกว่าแม่ไม่ไปแม่ไปไม่ได้
ค่ะ